ครับสวัสดีครับทุกท่านครับครับผมก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการรายงานสถานการณ์ ประจำวันของสถานการณ์โควิด -19 นะครับทั่วโลกตอนนี้ไปอยู่ที่104ล้านนะครับแล้วก็ประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่115ยังคงเดิมกับเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าในรายละเอียดจะเป็นอะไรอย่างไรมาดูที่ภาพของประเทศไทยนะครับในวันนี้ที่รายงานเพิ่มขึ้น795 รายครับ แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ 21,249 รายนะครับตรงนี้ หายป่วยไปแล้ว 14,001 รายนะครับไม่มีเสียชีวิตเพิ่มเติมก็เป็นข่าวดีสำหรับวันนี้นะครับ แต่ยังรักษาตัวอยู่ใน การดูแลของแพทย์เนี่ย 7,169 รายซึ่ง ใน 7,000 กว่าเนี่ยนะครับก็ จะมีรายละเอียดว่า อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย 2,085 รายนะครับแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลสนามอีก 5,084 รายนะครับนี่คือชุดข้อมูลตัวเลขในภาพรวมของทั้งประเทศนะครับ มาดูในระลอกนี้นะครับก็คือใน795นี้มาจากไหนบ้างนะครับ ก็มาจากที่เป็นการติดเชื้ออยู่ใน state quarantine เนี่ย12 รายนะครับแล้วก็ ของในประเทศ783 รายใน783 รายก็จะมาจาก24 รายที่เข้ามาเดินเข้ามาในระบบบริการนะครับแล้วก็759 รายอันนี้อยู่ใน การค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะครับ ก็ตัวเลขตัวนี้ก็เราจะต้องติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า Active Case Finding หรือการค้นหาในชุมชนซึ่งก็เป็นแหล่งพื้นที่ที่มีการติดเชื้อจำนวนมากก็จะใช้วิธีอย่างนี้เข้าไปนะครับ มาดูในชุดข้อมูลที่เป็นรายละเอียดของทางการนำเสนออีกรูปแบบหนึ่งนะครับว่า เราจะเห็นภาพนี้เป็นอย่างไรในสถานการณ์ของสมุทรสาครซึ่งเจอตัวเลขเยอะเปรียบเทียบกับกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆนี่เป็นยังไงนะครับ เราแยกออกมาเป็น3กลุ่มชุดข้อมูลนะครับซ้ายมือสุดเนี่ยครับในกลุ่มโทนสีแดงๆเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับว่าจังหวัดสมุทรสาคร ยอดตัวเลขจะสูงที่สุดเลยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของวันนี้นะครับก็คือ 99.23% นะครับ วันนี้เจอคนไข้ไป777 รายนะครับแล้วก็ เป็นการที่พบในระบบบริการคือ18 รายแล้วก็ค้นหาเชิงรุกอยู่ที่759ทำให้ตัวเลขยืนยันสะสมของสมุทรสาครอยู่ที่ 1,746 รายนะครับแล้วก็อยู่ใน ระบบบริการที่เข้ามาในระบบของการรักษาในการบริการนี้ 2,493 แล้วค้นหาเชิงรุกนะครับที่เจอกันอันนี้หมื่นกับอีก253 ราย พูดง่ายๆว่ากลุ่มก้อนใหญ่ก็ยังอยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นแรงงานต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในนี้นะครับเนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเนี่ยนะครับ 99.23% แล้วมีรายงานของทางกรุงเทพมหานครวันนี้เพิ่มแค่4รายนะครับก็คิดเป็น 0.51% นะครับใน4รายนี้ก็เป็นการเดินเข้ามารับการ ตรวจในระบบบริการทั้งสิ้นนะครับในระบบของการ คัดกรองเชิงรุกวันนี้ยังไม่มีรายงาน แล้วก็ทำให้ตัวเลขยืนยันสะสมไปอยู่ที่799แหมตัวเลข ขาดอีก1ก็เป็น8แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะมีตัวเลข8หลัก800ขึ้นไปได้นะครับอยู่ที่ 4.90% แล้วก็ระบบ ในระบบบริการคือ717รายนะครับ717ราย อันนี้จะเห็นนะครับว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยคนเดินเข้ามายังโรงพยาบาลเพื่อขอรับการตรวจเนี่ยมากกว่าการไปพบใน การคัดกรองเชิงรุกนะครับซึ่งก็จะเป็นประมาณสัก 89.74% นะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับอีก70กว่าจังหวัดที่เหลือนะครับคิดเป็นแค่ 0.26% นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีวันนี้มีรายงานอยู่ที่ถ้าจะไม่ผิดสัก2จังหวัดนะครับ อยู่แค่2คนนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเลขยืนยันสะสมของต่างจังหวัดทั้งหลายเนี่ยครับอยู่ที่ 2,749 แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในการระบบของการเข้ามาในระบบของบริการก็คือเข้ามาที่โรงพยาบาล 1,537 นะครับคัดกรองเชิงรุกเนี่ยเจอไป 1,212 นะครับ ก็ไปดูนะครับในสถานการณ์ของการ แพร่ระบาดออกมาเป็นรูปของ แผนภูมิเป็นกราฟเนี่ยนะครับจะเห็นแท่ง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 ขึ้นมาเป็นตึกเนี่ยอยู่ด้านหลังสีเหลืองนะครับก็ยังมีจำนวนที่ยังเยอะอยู่เพราะว่าการค้นหาเชิงรุกยังทำต่อเนื่องกันนะครับอาจจะถึงปลายสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้น ความคาดหวังว่าเราจะต้องเจอเคสจำนวนมากก็ยังมีอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าสีแดงที่ตกลงมาอยู่24คนนะครับเป็นการเดินเข้ามาในระบบบริการ ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเมื่อวานนี้109วันนี้24พรุ่งนี้อาจจะขึ้นก็ได้นะครับแต่ไงก็ตามแต่ครับเข้ามาสู่ระบบบริการเราก็จะได้ดูแลเขานะครับ ส่วนตัวกราฟที่จะเห็นภาพของการยืนยันสะสมนะครับ เส้นสีน้ำเงินจะเป็นเส้นสะสมนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงตอนนี้นะครับ จะพุ่งขึ้นไปทะยานขึ้นไปเลย 249 รายนะครับในสไลด์ถัดไปครับก็จะเห็นภาพนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ไม่มีนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ครับตรงนี้ก็จะทำให้ เราเห็นภาพว่า ตัวเลขที่พุ่งขึ้นไปเนี่ยยังชันอยู่นะครับยังมีมากอยู่ตรงนี้ ไปดูว่าในรายละเอียดของทางการพบผู้ป่วยที่เดินเข้ามาในระบบบริการกทม4รายอย่างที่รายงานไปนะครับแล้วก็สมุทรสาคร18รายนะครับ ในสมุทรสาครก็จะเจอทั้งเมียนมา11รายแล้วก็ไทย7รายนะครับเช่นเดียวกันกับกทมก็คือเมียนมา1รายแล้วก็ สัญชาติไทยอีก3รายนะครับจะเห็นว่ามีอายุน้อยๆนะครับเนี่ยเพศชายอายุ3ปีก็เจอนะครับนี่คือสิ่งที่ เข้าไปอยู่ในระบบของชุมชนนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือการค้นหาเชิงรุกยังอยู่ที่สมุทรสาคร759รายนะครับอายุต่ำสุดก็อยู่ที่4ขวบของเพศหญิงนะครับอันนี้ของ ทั้งเมียนมาทั้งไทยทั้งลาวทั้งกัมพูชานะครับก็จะเป็น หลายชาติที่อยู่ที่การคัดกรองนะครับ ส่วนการเดินทางมาจากต่างประเทศสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรแคนาดามาเลเซียมา2นะครับอื่นๆนี่1นะครับแล้วก็คูเวต1นะครับรัสเซีย1ตุรกี1สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับก็คือ4รายเราจะเห็นภาพของระบบต่างๆเรามีอยู่แล้วก็เลยทำให้เราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าพวกเขามาได้รับการดูแลอยู่ใน State Quarantine หรือ Alternative State Quarantine ทั้งสิ้นนะครับ มาดูในภาพของทาง แผนภาพนี้นะครับ วันนี้777ของทางสมุทรสาครแล้วก็4รายของกรุงเทพมหานคร แล้วไปเจออีก2รายวันนี้คือที่ตากและ มหาสารคาม เรารู้อยู่แล้วนะครับคลัสเตอร์ของมหาสารคามก็จะโยงไปกับเรื่องของโต๊ะแชร์ที่ว่านะครับส่วนตากนั้นก็จะโยงไปกับสิ่งที่ เป็นการเดินทางข้าม ประเทศเข้ามาผ่านทางชายแดนด้วยนะครับอันนี้วันนี้มีการคุยกันอยู่ว่าจังหวัดตากเองก็จะมีการขอให้มีการคุมพื้นที่ให้เป็นเฉพาะเจาะจงลงไปนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้มาตรการที่เข้มขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ในที่ประชุมของศบคชุดเล็กก็มีการนำเสนออยู่นะครับท่าน ทางเลขาสมชในฐานะประธานก็รับพิจารณาเพื่อที่จะได้อาจจะมีการปรับในเรื่องของโทนของการดูแลให้เข้มข้นขึ้น เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรอย่างไรผมก็จะมานำเรียนรายงานในวันถัดไปนะครับ สรุปแล้ว2จังหวัดนี้ก็มาจากมหาสารคามแล้วก็ทางตากนะครับ ไปที่ ภาพของแผนที่ประเทศไทยนะครับซึ่งเราจะเห็นว่า ใน การแบ่งขึ้นมาเนี่ยเอาว่า7วันขึ้นไปเนี่ย จะเห็นเป็นสี เขียวกับขาวแล้วกันนะครับคือขาวนี่ก็คือไม่เคยมีการติดเชื้อมาก่อนแล้วก็เขียวก็คือ7วันมากกว่า7วันที่ไม่มีผู้ติดเชื้อไม่มีการรายงานผู้ติดเชื้อ จะเห็นว่ายังเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่เลยนะครับ มีตากที่เพิ่งจะเข้ามาในช่วง 1-2 วันใช่ไหมฮะแล้วก็ ทางสีส้มนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่มหาสารคามกับขอนแก่นที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นนะครับแล้วก็ส่วนทางเขตทาง ภาคกลางก็จะอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งก็มีรายงานเป็นประจำประปรายกันอยู่แล้วนะครับ ก็นำเรียนว่า อยากจะให้ อีกประมาณ เท่าไหร่50 60 กว่าจังหวัดทั้งหลายที่สีเขียวและสีขาวเนี่ยนะครับพยายามดูแล สุขอนามัยส่วนตัวของทุกๆท่านอย่างดีนะครับเพื่อที่เราจะได้ ผ่อนปรนผ่อนคลายมาตรการต่างๆได้ยาวนานที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่ เราตั้งต้นกันไว้ว่าในเดือนนี้นะครับทั้งเดือนเราจะดูว่าผลของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆแล้วเนี่ยตัวเลขควรจะต้องลดลงนะ ในตัวเลขที่ลดลงเนี่ยคือก็คาดหวังว่าจังหวัดอื่นๆนอกจากกรุงเทพและก็สมุทรสาครนะครับควรจะต้องลดลงนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับ วันนี้ในที่ประชุมของศบคและก็ที่ประชุมของ กระทรวงสาธารณสุขก็มีการพูดคุยกันใน 2-3 ประเด็นนะครับ อันแรกก็พูดถึงเรื่องของการนำเสนอข้อสรุปที่เชื่อมโยงกับว่า ยานพาหนะต่างๆเนี่ย เป็นความเสี่ยงในการที่จะทำให้ติดโรคบ้างไหมนะครับทางกองระบาดวิทยาก็ดึงเอาระบบของการสอบสวนโรคนะครับแล้วก็โยงไปกับการเดินทางในหลายๆยานพาหนะนะครับเช่นรถไฟฟ้ารถไฟ รถจักรยานยนต์รับจ้างรถตู้โดยสารประจำทางรถแท็กซี่รถรับจ้างนะครับ รถโดยสารประจำทางแล้วก็เรือนะครับ ซึ่งก็มีตัวเลขหลากหลายตั้งแต่1ราย5ราย9ราย10ราย17ราย20รายอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ เท่าที่มีรายงานเนี่ยเอามารวบรวมกันดูนะครับ โดยสรุปในตรงนี้ก็คือว่าเท่าที่ ดูมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลก็คือว่ายังไม่ได้มีการมีข้อสรุปว่าจะมีการติดเชื้อ ในระหว่างกันระหว่างที่มีการ โดยสาร ยานพาหนะที่เป็นประจำทางอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ ยังไม่มีข้อมูลที่จะยืนยันแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่ ท่านที่เป็นผู้โดยสารกับผู้ที่เป็นผู้ ขับทั้งหลายนะครับขับยวดยานพาหนะทั้งหลายเนี่ยนะฮะได้มีมาตรฐานที่สูงในการที่จะใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ คนที่ติดเชื้อโดยส่วนใหญ่ที่พบเนี่ยมักจะโยงไปกับการ สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันในครอบครัวเพื่อนหรือที่ทำงานอื่นๆมากกว่าจะอยู่ในระหว่างการอยู่ในยานพาหนะนั้นๆนะครับอันนี้ก็ยังบางตัวเลขก็ยังมีข้อมูลค่อนข้างน้อยนะครับอย่างเรือเนี่ยแค่1รายอยู่นะครับซึ่ง ก็ยังต้องเก็บสะสมไปนะครับอย่างรถไฟก็มีแค่กรุงเทพ1รายกับนราธิวาส1ราย ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นแค่ข้อมูลใน ระดับของการรายงานยังไม่ถือเป็นข้อสรุป สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะมาสื่อตรงนี้ก็คือว่า ก็อย่างที่บอก เบาใจได้แต่อย่าวางใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำอยู่คือการใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยนี่แหละครับเป็นตัวที่ป้องกันท่านอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในทุกยานพาหนะก็จะช่วยท่านทำให้ท่านไม่ติดเชื้อนะครับ แล้วขณะเดียวกันคนที่ ทำทางด้านเรื่องของการให้การบริการเรื่องยานพาหนะก็ต้องเช็ดทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันหมอชนะก็สามารถที่จะติดตามได้นั่งอยู่ในคันเดียวกันก็จะรู้ว่ามีกี่คนใครติดเชื้อกันบ้างนะครับ ครับก็สุดท้ายที่เราได้คุยกัน มีการแข่งขันนะครับแบดมินตันนานาชาติในรูปแบบของ Organizational Quarantine จบไปแล้วนะครับในวันที่ 31 มกราคมตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมมา เกือบ1 เดือนเต็มนะครับแต่เราทำงานกันมาก่อนหน้านี้นะครับมีการประชุมในที่ประชุมของ คณะกรรมการศบคชุดเล็กนี้กันมาตลอดกันมากกว่า 3 เดือน 4 เดือนแล้วนะครับเพื่อเตรียมการครั้งนี้ ได้รับคำชื่นชมมากๆจากทั้งโลกเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการกีฬานี้ชื่นชมประเทศไทยมากผมก็เลยขออนุญาตมาชื่นชมในตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มารายงาน ในเรื่องของสถานการณ์ ข้อสรุปว่าเราทำอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ ทางทีมของ กระทรวงสาธารณสุขก็มาร่วมรายงานกับทางของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็พบว่า มีนักกีฬาเข้ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมคือ 832 คนนะครับ แล้วก็ค่อยๆกลับไปจนถึงวันที่ 31 เข้ามาเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณสัก 589 คน เป็นนักกีฬาประมาณ 300 นะครับเข้ามาตั้งต้น 330 คนนะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ของไทยเอง4ประธานโทษนะ502 คน นักกีฬาและทีมนี่มาจาก 23 ประเทศนะครับ แค่ฟังดูจำนวนประเทศก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับนี่คือ สิ่งที่เขามารายงานก็คือว่า สามารถที่จะทำระบบบับเบิลนะครับ ซีลพื้นที่แล้วก็ให้คนที่เป็นนักกีฬาอยู่ 700-800 คนเนี่ยนะครับ800 กว่าคนเนี่ยนะครับเดินทางในส่วนที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะครับเอาแผนที่ขึ้นมาดูในรอบๆโรงแรมนะครับแล้วก็ที่แข่งกีฬาจะมีการพาคนเข้าไปแล้วออกมาแล้วมีเจ้าหน้าที่ของเราไป อยู่ประจำแล้วก็ให้รายละเอียดต่างๆวันนี้ฟังดูแล้วโอ้โหงานเยอะมากๆนี่คือเบื้องหลังของความสำเร็จนะครับต้องขอบคุณกับทุกๆคน สิ่งที่ค้นพบคืออะไรครับ ก็พบว่า ในช่วงเวลาที่มา ที่มีกันมาเนี่ยร่วมเดือนเนี่ยนะครับมีพบผู้ติดเชื้อ10รายครับ เป็น4รายที่เขาต้องออกจากการแข่งขันนะครับเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับเป็นนักกีฬาสัญชาติ อียิปต์1คนเป็นโค้ชไทเปในของทีมเยอรมันสัญชาติไทเปนะครับแต่เป็นทีมเยอรมัน1คน แล้วก็เป็นชาย ฝรั่งเศสเป็นโค้ชนะครับเป็นเรื่องของฟิตเนสโค้ช1คนแล้วก็เป็นนักกีฬาอินเดียอีก1คน4รายนี้ต้องออกมาแล้วเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลส่วนอีก6ราย ก็ตรวจพบว่าเป็นนักกีฬาเกือบทั้งสิ้นเลยครับมีโค้ช1คนนะครับ ก็พบว่าเป็นการติดเชื้อเก่าพูดง่ายๆอันนี้ให้แข่งขันได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เป็นผลงานของการเข้าไปสกรีนและตรวจกันอย่างเข้มข้นแล้วทำให้การแข่งขันครั้งนี้ สะอาดจริงๆครับสะอาดในเชิงของการที่ไม่มีเชื้อโรคที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยกันเลยนะครับ ก็ต้องขอให้เครดิตกับทีมคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับ ที่เห็นภาพนี้ เขาต้องเก็บตัวกักตัวอยู่กับนักกีฬาอยู่กับทีมด้วยนะครับตลอด1เดือนอย่างคุณหมอติ๊กนะครับที่คุณหมอวลัยรัตน์เนี่ยนะครับที่เคยอยู่ในทีมของทางด้านศบคชุดเล็กด้วยของทางกองระบาดวิทยาด้วยก็หายไปเลยนะครับต้องไปอยู่ในทีมนี้ด้วย ต้องกล่าวชมกับทุกๆคนนะครับมาจากทุกกระทรวงนะครับ ก็ขอเอ่ยนามแล้วกันนะครับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงมหาดไทยกองทัพอากาศแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็กระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งเป็นผู้ที่ต้องดูแลด้านนี้อยู่เราก็จะได้มีกีฬาดีๆเกิดขึ้นและไทยก็จะมีชื่อเสียงด้านนี้มีกีฬาอีกหลายๆประเทศรอคิวกันอยู่นะครับซึ่งเราก็จะเป็นประเทศแรกๆที่สามารถทำประสบความสำเร็จได้ครับครับยอดครับมีคำถามไหมครับ
ครับวันนี้มีประเด็นคำถามจากรายพื้นที่นะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับประชาชนถามมาว่าตอนนี้การสอบสวนโรคและผู้ที่เกี่ยวข้องติดเชื้อนั้นมีจำนวนเท่าไหร่บ้างอยากให้ทางคุณหมอได้อธิบายกับประชาชนครับ
ครับในตรงนี้ทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตก็ได้พูดถึง และติดตามเมื่อเช้านี้ทำ ทาง teleconference กับทาง นายแพทย์สสจ.จังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อให้รายงานเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็พบว่า คลัสเตอร์ของมหาสารคามตอนนี้ยอดรวมตัวเลขอยู่ที่ 21 รายนะครับ เป็นคนที่อยู่ในจังหวัดมหาสารคามทั้งหมด 17 ราย แล้วก็อยู่ที่ราชบุรี 3 ราย ขอนแก่นอีก 1 รายนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้มีการติดตามนะครับทั้งกลุ่มเสี่ยงกลุ่มอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับเพื่อทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น active case finding เข้าไป ทั้งหมดตัวเลขคือ 4,149 รายนะครับ ผลออกมาแล้วครับก็คือ 2,477 เนี่ยไม่พบ เชื้อนะครับ ยังรอผลอีก 1,672 นะครับนี่คือสิ่งที่ทาง ท่านนายแพทย์สจ.จังหวัดมหาสารคามก็ได้แจ้งมานะครับแล้วก็ได้ให้พื้นที่บางพื้นที่เช่นอำเภอเมืองเช่นอำเภอกันทรวิชัยให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็ปิดสถานที่ที่เสี่ยงต่างๆออกไปนะครับ17 แห่งโดยประมาณนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นการทำงานในของพื้นที่ก็ได้ ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำชื่นชมกันไปนะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับคงเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดการติดโรคอย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพอเกิดขึ้นแล้วต้องรีบควบคุมโดยเร็วนะครับณตอนนี้ใครที่มีการเจ็บป่วยได้ไข้แล้วก็สงสัยว่าโยงไปกับกรณีของทางมหาสารคามนี้ก็ได้ช่วยกันที่จะไปพบกับแพทย์โดยเร็วนะครับ มีรายงานว่าแม้กระทั่งมีแพทย์ท่านหนึ่งซึ่งก็รับตรวจเคสต่างๆเหล่านี้ก็ยังต้องติดเชื้อขึ้นไปน่าจะมีมีตัวเลขหนึ่งรายนะครับแพทย์หนึ่งท่านที่จะต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเหมือนกันครับผม
ช่วงสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณหมอทิ้งท้ายถึงพี่น้องประชาชนในแนวทางปฏิบัติและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากจะต้องประเมินในการผ่อนคลายมาตรการระยะต่อไปจะอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนได้อย่างไรเรียนเชิญคุณหมอครับ
เราคุยกันอยู่ในที่ประชุมของทางศบคนะครับว่า จะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่าณตอนนี้ก็ยัง วางใจไม่ได้ เบาใจอาจจะมีพอได้บ้างสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่สีแดงเข้มอยู่ที่สมุทรสาครกับทางกรุงเทพมหานครซึ่งสองจังหวัดนี้อยู่ใจกลางของแผนที่ประเทศไทยจะมีการเดินทางไปได้หลากหลายมากๆเพราะฉะนั้นณตอนนี้ เวลาที่สำคัญเวลาผ่านไปเราต้องรีบค้นหาเคสให้เจอได้โดยเร็วแต่การค้นหาเคส ก็ต้องใช้งบประมาณใช้สภาพกำลังของคนที่จำนวนมากทีเดียว ต้องมีการวางยุทธศาสตร์ในการที่จะ สมดุลกันระหว่าง การสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจนะครับหรือแม้กระทั่งการลงเม็ดเงินเข้าไปเพื่อตรวจเนี่ยรายละ 2,000 บาทโดยประมาณเนี่ยนะครับแล้วตรวจหมื่นรายก็อย่างที่บอกวันละ20 ล้านเนี่ย มันก็ไม่ได้เงินน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้น เราจะมีวิธีอะไรที่จะผสมผสานหลายๆอย่าง สิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและก็ทางศบคชุดเล็กต้องช่วยกันคิดแล้วก็กำลังทำกันอยู่ตรงนี้ ก็เพื่อที่จะได้รู้ขนาดแล้วก็จำกัดวงเอาไว้เพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่สมุทรสาครอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับต้องพยายามนะครับดูแลตัวเองให้ดีที่สุดขณะเดียวกันคนที่อยู่ต่างจังหวัด ตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของมหาสารคามก็จะเห็นภาพนะครับว่าไปได้ทุกที่เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเราคนทั้งประเทศของเรา77จังหวัด ยังกาดตกไม่ได้ ยังต้องเข้มกันอยู่ทุกคนเพราะว่าเผลอเมื่อไหร่นะครับไวรัสตัวนี้ก็เข้ามาทางเดินหายใจเราได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ร่วมกัน สิ่งที่เราบอกกันก็คืองานเลี้ยงตอนนี้ชัดๆนะครับที่มีสุราร่วมด้วยมีงานรื่นเริงทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความเสี่ยงทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นโต๊ะแชร์ไม่ว่าจะเป็น ส่วนของการรื่นเริง เลี้ยงวันเกิดอะไรของใครขึ้นมาที่เป็นข่าวคราวนะครับ ทางกฎหมายก็จะมีการบังคับใช้เพื่อเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนี่คือสิ่งที่ ไม่ได้เป็นกรณีที่เราอยากจะบังคับให้ใครต้องไปติดคุกติดตารางแต่ว่าสิ่งที่บังคับใช้กฎหมายก็คือเพื่อที่เราจะได้อยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันแล้วก็ใช้ ชุดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทุกคนเคารพในเรื่องของกฎหมายซึ่งกันและกันไม่ได้ทำเพื่อที่จะเกรงกลัวกฎหมายแต่ทำเพื่อให้คนอื่นปลอดภัยสิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่พวกเราอยากจะบอกผมเองในฐานะที่เป็นโฆษกก็อยากจะได้ขอความร่วมมือมากกว่าการใช้กฎหมายแน่นอนครับเพราะฉะนั้น การที่ท่านได้ให้ความร่วมมือก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วเราต้องยืนระยะกันตรงนี้ยาวนานกว่านี้นะครับขอบพระคุณครับ